แต่แกก็ลาด้วยนะครับแล้วก็พาผมไปทำบุญทำทานวันนี้นะครับ นะครับ อ่านะครับมาพูดเรื่องของเรานะครับ สวัสดีนะครับติดตามเรื่องนี้นะครับก็คือ ผมพยายามตามข่าวนะครับวันนี้ ก็คือข่าวที่กำลังร้อนแรงครับเฮียวิทย์ เป็นเหตุสังเกตได้ เฮียวิทย์เป็นเหตุสังเกตได้กับบางคน มันโยงกับมีการขู่จะฟ้อง พี่ธนันด้วย นะครับ วันนี้นะครับนักข่าวยืนยันแล้วนะครับว่า ทนายท่านหนึ่ง เงียบหายไปเลยครับวันนี้เงียบหายไปเลยไม่รู้ว่ามีใครแนะนำหรือไม่มีมีใคร ให้คำแนะนำในการวางตัวให้การอยู่เพราะว่า กับเรื่องที่เกิดขึ้นกับคุณชูวิทย์เนี่ยเรียกว่าพลาดพลาดอย่างรุนแรง เรียกว่า ไม่รู้ว่าเป็นวิบากกรรมอะไรมาส่งผล ส่งผลถึงเขาตอนนี้ครับ ผมว่า ถ้าถ้าเราเข้าใจคำคำรู้สึกความรู้สึกของคนเนี่ย ผมว่า ตั้งแต่เกิดมา ตั้งแต่เกิดมาทนายคนนี้คงไม่เคยเจออะไรที่รุนแรงต่อชีวิตขนาดนี้ แค่ภายในสามวัน ชีวิตเขาเปลี่ยนเลย หนึ่งอันนี้ผมพูดเพราะเนื้อหาที่เกิดขึ้นนะครับเป็นเรื่องจริง วิเคราะห์จริงไม่ใช่ ไม่ใช่การหมิ่นไม่ใช่การอะไรนะครับผมก็หลีกเลี่ยงคำพูดแต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็น สิ่งสาธารณะรับรู้หมดแล้ว หาใช่เอาเรื่องลับๆมาให้คนที่สองที่สามที่สี่รู้ แต่อันนี้ รู้กันหมดแล้วนะครับ ระวังทุกท่านนะฮะทุกท่านระวังนะครับ ไม่ว่าจะเป็น พวกเรานะครับถ้าจะไปเม้นช่องใดให้ระวังนะครับ ให้ระวังนะครับ อย่าเอ่ยชื่อใครๆใดๆนะครับก็ฝากยูทูบเบอร์ทุกท่านด้วยนะครับนะฮะให้ระวังมากที่สุดนะครับนะให้ระวังมากที่สุด นะครับ แต่ผมจะพูดนี้คือพูดที่เป็น คำพูดที่ปรากฏอยู่ในสื่อสารมวลชนซึ่งออกสู่สาธารณะหมดแล้ว แต่ผมก็หลีกเลี่ยงที่จะบอกพูดชื่ออยู่ดี ส่วนเหตุการณ์เหล่านั้นใครที่เคยได้ยินได้ฟังก็จะนึกได้เองว่าคืออะไรถ้าใครไม่เคยได้ยินได้ฟังก็ไม่รู้ว่าผมกำลังพูดอะไรนะครับ อ่า ทานน้ำนี่มันอร่อยจริง <laughs> ขออภัยนะ ออกเสียงอ้าเลยนะฮะ อ่ะพูดต่อนะครับ มันมันเกิดเรื่อง ขึ้นอย่างที่ใครมีสติปัญญามากขนาดไหน ก็ไม่สามารถทัดทานเรื่องที่เกิดขึ้นล่าสุดได้ว่าไม่มีใครคาดคิดว่า คนที่มี มีมูลค่าทางสังคม มีมูลค่าทางต้นทุนทางสังคมสูงมากคนหนึ่ง เรียกว่า เป็นผู้มีอิทธิพลต่อสื่อมวลชนระดับต้นๆของประเทศ มีฐานะ ที่ดีและ ทุกคนยืนยันว่าเขารวย เขารวยมาก เรียกว่า ภาพ การคิดมูลค่า การคิดมูลค่าตั้งแต่หัวจดเท้าของเขาที่ปรากฏสู่สาธารณะ เรียกว่า คนคนนี้ พลาดกับคุณชูวิทย์ครั้งนี้นะ เสียหายเหมือนเขาเคยทำผิดมา ร้อย ร้อยปีเลยทีเดียว ถูกกระหน่ำซ้ำเติมถูกขุดมา ผมก็เลยนึกถึงว่า จะส่วนใดก็แล้วแต่ถ้าความรู้ความสามารถทุนทางสังคมของคุณ สามารถทำให้ลุงพลเสื่อมเสียสามารถทำให้ลุงพลเสียหาย สามารถทำให้ลุงพลเป็นคนที่ ได้รับ ความอับอายได้รับการเสียชื่อเสียง ตลอดสามปีมาถ้าเกี่ยวกับคุณนะฮะ วันนี้คุณคงได้เข้าใจแล้วนะครับว่า คนที่ถูกสังคม ประณาม ถูกสังคมตัดสินถูกสังคมพิพากษาเรื่องหนึ่งเรื่องใดต่อสาธารณะเนี่ย มันเจ็บปวดขนาดไหน ลุงพลเจอมาหมดแล้ว คุณไม่ต้องห่วงครับ ถ้าคุณมีความทุกข์ใจให้ปรึกษาลุงพลได้ หรือให้ดูลุงพลเป็นแบบอย่าง นะครับ นี่หวังดีนะฮะเนี่ย หมายความว่าทุกคนเราก็มี อะไรก็ไม่แน่นอนครับ สูงสุดก็ต่ำสุดได้เสมอ ต่ำสุดคุณสามารถไปสู่ที่สูงได้ แต่ถ้าคนอยู่สูงนี่แหละครับอะไรก็ไม่แน่นอนครับ ที่คุณใครก็ได้คิดคิดว่าตัวเองยิ่งใหญ่ สูงสุดมีแต่คนนอบน้อมถ่อมมีแต่คนมุ่งมาหามีแต่คนฉอเลาะมีแต่คนพูดจาดีกับเรามีแต่คนยืนกับเรามีแต่เกรงอกเกรงใจในบารมี สักวัน ก็สามารถตกต่ำได้ นี่คือวัฏจักรนะครับของโลกธรรมแปดนะครับ มีลาภเสื่อมลาภมียศเสื่อมยศ มี สรรเสริญก็มีนินทา และก็มีสุขก็มีทุกข์ นี่คือความจริงครับไม่ต้องซีเรียส ไม่ต้องซีเรียสนะ มันต้องมีสักวันหนึ่งนะครับคนเราจะต้องมีการพลาด นะครับนะ สี่ตีนยังรู้พลาด นักปราชญ์ยังรู้พลั้ง เวลาทุกข์ ก็อย่าท้อ เวลาสุขก็อย่าเหลิง เขาขุดคุณมา ทุกอย่างมีคนขุดคุณมาไว้หมดเลยเรียกว่าไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนแน่นอน นะครับ คุณใช้เวลา ในการดำดิ่งอยู่แค่สี่วันนะฮะ หนึ่งโจมตี พูดเรื่องมีใครรับเงิน สกปรก สองไปวัดแล้วออกมาสาปแช่งคนรับเงินสกปรก ไม่คิดว่าสองอย่างที่คุณได้เปิดตัวมาเนี่ย มันนำคุณสู่การพินาศย่อยยับจนในเวลานี้ นะครับ ผมพูดไปผมก็ให้กำลังใจไปนะครับผมก็คิดว่าทุกอย่างไม่แน่นอน หมู่สัตว์ย่อมเป็นไปตามกรรมเสมอ นะครับ มามามาดูที่สื่อนะครับ ที่มีการ พูดไปพูดมาไปกระทบกับทนายหญิง แม้นคุณไม่ได้พูดว่าทนายหญิงคนไหน แต่ มีทนายคนหนึ่งเขาก็รับปากเขาก็ออกมาเขาบอกว่าคงคงหมายถึงแก่ ทนายหญิงคนนั้นนะครับ ทนายหญิงก็มาโอ้โหเล่นกันใหญ่โตเลยนะครับนะฮะ จนลามไปสู่รายการต่างๆจนลามไปสู่ คน คนบอกหวยอะไรต่างๆเต็มไปหมดเลย เรียกว่าเดือดร้อนกันไปหมดเลย จากคุณคนเดียว ที่มาทำให้เรื่องนี้มันเกิดขึ้นตามลำดับกับคุณชูวิทย์ แล้วนักข่าวก็บอกว่าเออแปลกมากวันนี้ หายเงียบเลยไหนบอกว่าจะเปิดโปงคุณชูวิทย์อย่างไม่เคยเป็นมาก่อนก็ไม่ก็ไม่เห็น ไม่ออกมาปฏิเสธหรือตอบรับ เรื่องของทนายหญิงคนหนึ่ง ที่เขาออกมาแล้วก็ไม่ออกมาปฏิเสธไม่ ไม่ตอบรับ อะไรที่จะแถลงก็เงียบคือวันนี้เงียบหายไปเลย ย้อนไปที่เมื่อวานครับทนาย ทนาย มือต้นๆของประเทศไทยเหมือนกัน ที่ยืนข้างๆของ ยืนข้างๆของเฮียชูวิทย์ ได้พูดชัดเจนว่าเฮียชูวิทย์เขาไม่ให้เฮียชูวิทย์พูดถึงทนายคนนี้อีก เป็นหน้าที่ของเขาเขาจะจัด ถ้าคนคนนี้ออกมาพูด กระทบเรื่องนี้ วินาทีใดก็จะฟ้องวินาทีนั้นก็จะนับว่า เป็นต่างกรรมต่างวาระไปเลย พูดขึ้นมาอีกถ้าเข้าข้ออ่ะ พูดพูดอีกก็บวกเข้าไปเรื่อยบวกเข้าไปเรื่อย แสนอ่าสัก อะไรนะ อะไรนะ ร้อยล้านเหรอ <laughs> โอ้โห คือตอนนี้ไปได้สองสองร้อยล้านแล้วนะ สองร้อยล้านแล้วนะครับพูดไปวันเดียวเนี่ย จะจะถูกฟ้องสองร้อยล้าน ถ้าพูดต่อไปก็นับไปเลยอีกร้อยล้านร้อยล้านร้อยล้านเลย เอาจริงอ่ะ ไม่มีการขู่เล่นเอาจริง เป็นเหตุนี้หรือเปล่าที่ทำให้ ทนายท่านนี้ ตามสื่อบอกว่าเงียบไปเลย ไม่มีการออกมาเคลื่อนไหวอีกเลย โอ้โหแสดงว่าคำพูดของ ทนายท่านนั้นเนี่ย ดุดันไม่เกรงใจใคร <laughs> ดุดันไม่เกรงใจใครเลยครับ เอาละนะครับตอนนี้นะฮะก็เรียกว่า ต้องจับตาดูนะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะ มันจะบานปลายต่อไปอีกไหมนะครับ กระหายน้ำมากเลยผมนะฮะ อ่ะต่อมาครับ ในเรื่องนี้นั่นเองนะครับ มีคนขุดคุยมาเต็มไปหมดครับโดยเฉพาะความรวยครับ โดยเฉพาะความรวย ตั้งแต่หัวจดเท้าไม่ใช่สมชายนะครับ สมสมชายตั้งแต่หัวจดเท้าไม่ใช่ครับ ผมก็ไม่รู้นะว่า คนในโซเชียลเขาเห็นอะไรบ้าง เห็นเครื่องแต่งกายตั้งแต่หัวจดเท้าตั้งแต่เสื้อผ้าอาภรณ์ แล้วก็นาฬิกานาฬิกา ข้อมือ ทุกอย่างแบรนด์เนมหมด เขาคิดแล้วนะครับการแต่งตัวภาพหนึ่ง เป็นเงินหกล้านกว่าบาท โอ้ย แกแต่งตัวเดินมาเหมือนเหมือนคนเรากำลังรอถูกหวยหนึ่งครั้งเนี่ยถูกรางวัลที่หนึ่งเนี่ย ก็มีคนวิเคราะห์ว่า เออทำไมอ่ะทำไมมันเป็นการแต่งตัวก็เป็นเรื่องของเขา เออทำไม สังคมจึง ไปทำแบบนี้คือไปแจงว่า เช่น ถ้าแว่นตาก็เรียกโอ้โห กี่แสน นะครับเอาเสื้อนี้โอ้โหยี่ห้ออะไรอ่ะเล่นไปกี่หมื่น ประมาณเนี้ย คือไล่ไปหมดเลย เขาก็วิเคราะห์ว่าที่สังคมเขาทำอย่างนี้เนี่ยประมาณ ไม่รู้ว่าเสียดสีหรืออะไร ก็อาจจะมาจาก รายทางมาของรายได้ของเขาเนี่ย มันแปลกๆมันเยอะ แล้วก็บอกว่าไปบ่นว่า เคยอดอยากปากแห้งจนลูกไม่ไม่อยากให้ไปทำเพราะว่าจะไปทำทำไมไม่ได้อะไร แล้วก็ไปกระทบลุงพล ว่าตอนทำเนี่ยโอ้โหอดอยากไม่ได้อะไรเลย อันนี้หรือเปล่าครับมีคนวิเคราะห์ว่านี่ทำไม สังคมจึงเอาเขาไป ไปขุด ความรวยออกมาเรียกว่า นี่ เรื่องนาฬิกาโอ้โหนาฬิกาหกล้านผม ผมฟังผิดหรือเปล่าเนี่ย นี่นี่ระดับนักการเมืองใหญ่ของประเทศเลยนะที่มีเรื่องนาฬิกาเนี่ยโอ้โห คือเอาเป็นว่าพวกเราไม่มีปัญญาครับ เกิดอีกสิบชาติก็มีปัญญา <laughs> ไม่มีปัญญา <laughs> นะ โหมันต้องถูกหวยขนาดไหนนี่นะฮะ นะต้องถูกหวยสามสิบล้านเหรอนะครับ ถึงถูกหวยก็มีใครซื้อหรอครับแสดงว่าคนต้องมีรายมั่นมั่นใจกับรายได้ตัวเองต่อเดือน ที่ผมฟังที่เขาสัมภาษณ์นะครับ โอ้น่าอิจฉาครับ มีรายได้เดือนละสามล้านถ้าผมพูด เอ่อเดือนละล้านกว่ามั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะ เดือนละล้านกว่าไม่รู้ผมฟังผิดหรือเปล่าถ้าใครได้ยินตรงนี้กดหนึ่งนะครับ โอ้โห ไม่ธรรมดาครับ สุดๆไปเลยเก่งมากเก่งมากนะครับ เขาก็เลยบอกว่าที่คุณเคยบ่นจนทำมีภาพร้องไห้ออกมาพูดถึงความรันทดความอดอยากในครั้งหนึ่งที่อยู่กับลุงพล แล้วก็มีการคิด ค่าตัวแปลกๆอันนี้เป็นเรื่องของสังคมเขาพูดกันนะครับผมก็เลยเอามาฟังเอามาพูดต่อเช่น การโทรติดต่อเรียกว่าเป็นธุรกิจเลยนะครับธุรกิจทุกวินาทีเลยเหมือนนักบอล รายได้ทุกสัปดาห์นะครับ ประมาณว่าโทรหาปรึกษา <laughs> มีหลายคนเดี๋ยวผมจะบอกว่ามีใครออกมาออกมาพูดเรื่องนี้บ้างนะครับ โทรที่โทรปรึกษาทางกฎหมายนะครับ โทรโทร โทรไปหาทีมงานเนี่ย หนึ่งพันโทรไปหาส่วนตัวเขาเนี่ยหมื่นเอ่อพันห้า ถ้าพูดไปพูดมาเอ้าหนึ่งชั่วโมงแล้วตัด เอ้าพูดพูดยังไม่รู้เรื่องเลย อ้าวต่อชั่วโมงใหม่คิดเงินใหม่อย่างนี้เหรออ่าถ้าคุณไม่เข้าใจครับเข้ามาที่ออฟฟิศเลยครับ ไปออฟฟิศคิดเงิน rate ใหม่ มีคนเอามาพูดโอ้ย ก็เรียกว่าอะไรวะเงี้ยทุกคนงงนะ มันเพราะแบบนี้หรือเปล่าคนก็เลยมาขุด ขุดคุยความรวยนะครับ ทั้งที่มันอาจจะเอ้ยมันเป็นเรื่องส่วนตัวเขา เขาจะซื้ออะไรเขาจะขับปอร์เช่เขาจะใส่นาฬิกา ล้านอ่าเรือนละหกล้าน ใส่ เพชรใส่เสื้อผ้าตัวละเป็นแสนใส่รองเท้า คู่ละเป็นแสนก็ช่างเขาเป็นเงินของเขา นะครับคือทุกคนงงว่า ทำไมแกโดนกระหน่ำซ้ำเติมที่ยิ่งใหญ่มาก <laughs> โดนกระหน่ำอย่างรุนแรงมากไม่เคยเป็นมาก่อน เป็นปรากฏการณ์ของสังคมนะครับที่เกิดเรื่องเหล่านี้อาจจะเป็นเพราะหนึ่ง คุณเป็นใครมา มาปะทะเฮียชูวิทย์ในชั่วโมงนี้ คุณเป็นใคร พอฟังชื่อคุณก็มีพื้นฐาน มีต้นทุนทางสังคมที่สูงคนหนึ่งนะฮะในปัจจุบันเนี่ย ทีนี้แรกๆก็มีคนบอกว่ามวยถูกคู่ แต่พอผ่านมาเมื่อวานมันไม่ใช่มวยถูกคู่แล้ว มันเหมือน เด็กอนุบาลขึ้นชกกับ ปวส <laughs> เหมือนเด็กอนุบาลขึ้นขึ้นชกกับเด็กปวส นะฮะ เรียกว่าร้องไห้ขี้มูกโป่งกันเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ ไม่ใช่ง่ายๆครับคุณจะเล่นกับลุงพลหรือเล่นกับใครได้ครับ แต่คุณไปเล่นคนคนหนึ่งที่เขา จะดำเนินคดีหมิ่นประมาทคุณ ร้อยล้านเนี่ย ตกใจแน่ครับ ตกใจแน่เกิดมาไม่เคยได้ยินเลยพวกเราก็ไม่เคยได้ยินครับได้ยินแต่คนไปหมิ่นดารา หมิ่นดาราผู้สาวผู้สาวดาราเนี่ยนะถูก ถูก เกลียนเกลียนคีย์บอร์ด ไปด่าไปว่าดาลงดารา แล้วดาราจะฟ้องเนี่ยฟ้อง ฟ้องหนึ่งล้านฟ้องหนึ่งล้านหนึ่งล้านเลย อันนั้นเราเรียกว่าโหโหดมากโหดมากพี่น้อง โหดเหลือเกินโอ้ยดันลงเออก็คงจะ สมเหตุสมผลเนาะเขาเป็นเขาเขาเป็นดารา เขาเป็นดาราเขาเสียชื่อเสียงมากเขาเป็นดาราอ้าว ก็คำนวณในความสามารถใน ความดัง ต้นทุนทางสังคมแล้วกัน แต่ผู้คนไม่เคยเห็นว่า มีการฟ้องหมิ่นประมาท คดีละ ร้อยล้านครับ อืม แสดงว่าโอ้เป็นเวรกรรมของคุณเนาะ คุณก็อยู่ดีๆก็ไปหาเรื่องเนาะ นะอยู่ดีๆก็ไปหาเรื่องครับ แล้วใครจะช่วยได้ครับ ต่อมาครับมีการวิพากษ์วิจารณ์กันมากมายในสังคมครับแต่คนคนหนึ่ง ถูกคนที่อยู่ต่างประเทศจะฟ้องครับ ขู่จะฟ้องใครครับก็คือพี่ธนันครับถูก ป้าไม่ไม่อ่าป้าไม่ตึงครับ ถูกป้าไม่ตึง จะฟ้อง ขู่จะฟ้องพี่ธนันครับ เรียกว่าต้อง save พี่ธนันกันเลยทีเดียวนะครับช่วงนี้นะครับให้กำลังใจคุณพี่ธนันนะ ผมก็ไม่ได้ยินนะได้ฟังว่าเทปนั้น พี่ธนันเขาพูดอะไร ทำไมทำให้ นางไม่ตึงเนี่ย จึงโกรธอย่างรุนแรงขนาดนั้นนะฮะ อันนี้ก็ขอ อย่าอย่าตอบเป็นอะไรระวังระวังด้วยนะฮะระวังด้วยนะ คนกำลังเขาเรียกว่า เช่น เฮียเฮียชูวิทย์เนี่ย เขาโดนกระหน่ำซ้ำเติมจากฝ่ายรัฐฝ่ายนั่นฝ่ายนี่นะครับจนเขาเรียกว่าหลังพิงฝา จากฝ่ายเดียวกันฝ่ายทำงานลักษณะเดียวกันเล่นเขาอย่าง หูดับตับไหม้ จนวันหนึ่งเฮียชูวิทย์เขาเรียกว่าหลังพิงฝาเลยละ นะครับจะอยู่ก็ตาย ต่อสู้ดีกว่า จะอยู่เขาก็จะเล่นให้ตายต่อสู้ดีกว่า นั่นแหละครับความไม่กลัวมันจึง มีพลังเพิ่มขึ้น เรียกว่าปะฉะดะไปทุกหน่วยงานของรัฐ และผู้ที่มีอิทธิพลทั้งหมด ใครก็ได้ครับที่มี มีภาพประวัติว่าเป็นคนที่อิทธิพลหนาใครใครก็กลัวก็กลัวใครแตะไม่ได้ครับ ไม่ว่าจะเป็นอดีต ตำรวจคนไหนที่ว่าแน่ๆครับ ที่ที่ว่าสังคมเห็นแล้วเรียกว่าต้องส่ายหัวเดินหนีครับ นี่แหละเหตุที่ป๋าชูวิทย์ได้ใจคนไทยก็คือเรื่องนี้แหละครับ คือสังคมไทยเห็นใครบางคนเรียกว่าโอ้ย กูเหนื่อยกูไม่อยากได้ยินชื่อมันเลย มันมาอีกแล้วเหรอ มันมาอีกแล้วเหรอ พอเฮียชูวิทย์มา อยู่ฝั่งตรงข้ามกับฝั่งที่ เป็นคนอย่างเงี้ย เฮียชูวิทย์ปะฉะดะทุกคนนะฮะ ที่สังคมไทยไม่กล้าแตะเฮียชูวิทย์ปะฉะดะทุกคน เหตุที่เฮียชูวิทย์ได้ ได้กำไรเขาเรียกเขาใช้คำว่ากำไรไหม นะ ได้อะไรอ่ะ นะในสังคมเนี่ยได้พลังทางสังคมขึ้นแล้วกัน นะนะฮะ ได้พลังใจแล้วกันพลังใจนะครับ ทางสังคมเพิ่มขึ้นจนคิดว่าถึงขีดสุด ของคนคนหนึ่งนะครับที่เขาก็มาจากภาพ ภาพลักษณ์ที่ไม่ดีถูกใส่ร้ายถูกทำลายเนี่ย จู่ๆเขาก็เอาภาพลักษณ์ไม่ดีเขาขึ้นมาเพื่อให้เห็นว่าคนคนนี้พูดจริงนี่ ใช้ชีวิตใช้วิกฤตให้เป็นโอกาสคือเฮียชูวิทย์ ผมเท้าความไปเพราะว่าจะให้เห็นว่า จู่ๆคนคนหนึ่งที่เขาคิดว่าเขาคือระดับ ระดับเทพ ระดับเทพ แล้วก็ ระดับเทพของเขา เขาลืมว่าคุณแค่เป็นเทพครับแต่เฮียชูวิทย์เขาเรียกว่ามหาพรหม <laughs> เฮียชูวิทย์เรียกว่ามหาพรหมครับคุณแค่เทพครับเฮียชูวิทย์มหาพรหมฮะ คุณแตะผิดคนละ ตอนนี้คุณคงเจ็บปวดรวดร้าวผมรู้ครับ ที่สะสมมาทั้งหมด คุณก็ได้พินาศเลยนะฮะเอาละนะครับก็พูดตามที่เขาพูดกันนะฮะ ไม่มีการล่วงเลยในสิ่งที่ไม่เคยรู้ไม่เคยเห็น ผมไม่เคยรู้เคยเห็นมาก่อนก็เพิ่งได้รู้ได้เห็นพร้อมกันทั่วคนทั้งประเทศ ดังนั้นก็หยิบเอาส่วนนี้มาพูดมาคุยผมก็ยังบอกว่าเออนะครับ เมื่อพลาดไปแล้วก็พยายามอยู่นิ่งๆไปอยู่นิ่งๆไป นะครับผมนะฮะ เพราะว่าเฮียชูเขาก็ไม่พูดถึงคุณแล้ว มันเป็นเรื่องของคุณกับทนายเฮียชูแล้ว เฮียชูก็สบายใจแล้ว ใช้วิกฤตให้เป็นโอกาสกับคนใดคนหนึ่งไปก็จบ มีสิทธิ์จะได้ร้อยล้านด้วยซ้ำนะครับ ย้ำมาอีกทีหนึ่งครับเรื่องนี้มันต่อเนื่องกับ ที่ ท่านธนันหรือทุกคนก็เอามาพูดกันนี่แหละครับนะฮะแต่ผมก็ไม่รู้ว่าจุดไหนนะครับที่ทำให้ ป้าไม่ตึงเนี่ยเรียกว่า ควันออกหู จนขู่จะฟ้องพี่ธนัน ผมเพิ่งรู้เมื่อกี้นะครับจากช่องข่อยบอกเจ้าแล้วนะครับ ที่แกขึ้นล่าสุด เฮ้ย พี่ธนันโดนเหรอ พี่ธนันโดนขู่เหรอ ถ้าคนคนนี้ก็พูดในทำนอง